คนส่วนใหญ่ทั่วโลกบริโภคโอเมก้า 3 เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น จากงานวิจัยพบว่าแอนตาร์กติกคริลเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 ที่อาจเรียกได้ว่าดีที่สุดแหล่งหนึ่ง ในตลาดนั้นมีน้ำมันคริลหลากหลายยี่ห้อ คุณจะทราบได้อย่างไรว่าแหล่งไหนดีที่สุด ง่ายๆเลย ลองดมกลิ่นดูสิ ถ้าคุณได้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์แล้วก็ แสดงว่ามันไม่สด คุณจะกล้ากินอาหารที่เน่าเสียเหรอ กล้าไหมล่ะ จำไว้ว่าความสดใหม่แสดงถึงคุณภาพของสินค้า ด้วยนวัตกรรมที่ใช้ในกระบวนการสกัด MSO Multi-Stage Oil Extraction ที่ช่วยรักษาคุณภาพที่สำคัญในน้ำมันคริล และช่วยกำจัดสารที่ก่อให้เกิดกลิ่นเหม็น และทำให้คุณภาพของคริลที่แย่นั้นออกไป และยังรับประกันว่าเป็นน้ำมันคริลที่มีค่า TMA และ TVN ต่ำที่สุด ซึ่งเป็นค่าที่ใช้วัดคุณภาพและความสดใหม่ ครั้งหน้า หากท่านจะเลือกซื้อน้ำมันคริลโปรดเลือกคริลออยล์หนึ่งในสารสกัดคุณภาพจาก Rativa เพื่อความสดใหม่และคุณภาพที่คับคั่ง เพื่อสุขภาพที่ดีกว่า เลือกคริลออยล์เลือก Rativa